สวัสดีจ้าเจอรี่
<laughs> สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
โว้ย
โอ้โหนี่
เออ
เป็นอะไรครับดูอาการไม่ค่อยสบายเลยนะครับ
สงสัยว่านั่งรถนานแล้วมันก็เมารถ
อืม
แล้วก็มันรู้สึกวิงเวียนคลื่นไส้คล้ายจะแบบ อาเจียนอ่ะ
โอ้ย
มันอยากจะอาเจียนอ่ะ
พอดีเลยครับผมกำลังอ่านเรื่องเกี่ยวกับอาการเมารถครับแล้วเขามีวิธีแก้ด้วยครับ
อืม เหรอยังไงอ่ะ
อืม นี่ครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังครับ อาการเมารถเกิดจากประสาททรงตัวของเราทำงานได้ไม่สมดุลซึ่งอาจถูกกระตุ้นจากการนั่งรถนานเกินไปแต่เราสามารถบรรเทาอาการเมารถได้ง่ายๆโดยหากต้องนั่งรถเป็นเวลานานๆควรเลือกนั่งเบาะหน้าและให้ทอดสายตามองออกไปไกลๆหลีกเลี่ยงการอ่านหนังสือหรือเล่นโทรศัพท์มือถือระหว่างเดินทางครับ และผมขอเสริมนิดนึงนะครับส่วนตัวผมเองเวลานั่งรถครับผมจะใช้วิธีหลับตาหรือไม่ก็เอาแว่นกันแดดสีเข้มๆมาใส่ครับจะช่วยลดแสงสะท้อนที่เข้ามารบกวนสายตาของเราอันแง่ช่วยลดอาการเมารถได้ดีมากเลยครับ
อืม อืม อืมเยี่ยมเลยเนี่ยถ้าอย่างนี้เนี่ยนะฟังเจอรี่แล้วพี่เวลาเนี่ยเดินทางไปแบบนั่งรถนานๆเนี่ยก็จะอาศัยนั่งเบาะหน้าแล้วก็จะต้องหาแว่นกันแดดที่มันสีเข้มๆอ๋อมาใส่ดูแล้วก็ทำตามที่เจอรี่บอกไง
อืม <laughs> ดีเลยครับเพราะตัวพี่น้ำผึ้งเองก็มีแว่นกันแดดอยู่หลายอันจะได้เลือกมาใส่โห
อ๋อ เออ สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ